เดินอย่างนี้ตายครับ
ต่อเดี๋ยวปลาเล็กไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยต่อตุ๊ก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 เลยแม่งเย็ด
เดินก็ตายครับ
นะ
เดินก็ตายครับ
เอาดิไอ้ต่อเดี๋ยวปลาเล็กตุ๊กตุ๊ก
นี่จ่าอ่อน สองสามวันนี้ใช้แรงเยอะ
เข้าอีก
มาช้าแต่มานะใช่ไหมจ้า
ใช่
ปวดยุ่งเลยตรงกู
นี่นะครับตัวใหญ่ๆไซโลนี่อ๋อ